ถ้าพูดถึง นโยบาย ของทั้งโอบามากับรอมนีย์ ก็ต้อง ดูว่าในส่วนนโยบายต่างประเทศ ของทั้งสองคนเนี่ยเขามีความ แตกต่างกันชัดเจน ถ้าดูฟากรอมนีย์จะเป็นด้าน ที่รุนแรงหน่อย เขาประกาศ เป็นศัตรูกับจีนเลย นะครับอันถ้าเขาได้มาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาพูดถึงขนาดที่ว่า เขาจะให้ขึ้นบัญชีประเทศจีนเป็นประเทศที่ ใช้กลไกการค้าที่ไม่เป็นธรรม นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่คิดว่ารุนแรงถ้ารอมนีย์ได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีส่วนของโอบามาเนี่ยเขาจะยืดหยุ่นกว่ามากถ้าคงไม่ใช่ความรุนแรงมากเหมือนขนาดของรอมนีย์ในผลสุดก็คือนโยบายต่างประเทศของรอมนีย์จะแรงจะคิดว่าจีนเป็นศัตรู คิดว่าเกาหลีเหนือเป็นศัตรูคิดว่าอิหร่านเป็นศัตรูในส่วนของโอบามาก็จะถือว่าจะใช้ การแก้ไขปัญหาทางการทูตเป็นหลัก แล้วก็จะค่อยๆเล่นไม้เบาไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องของ การกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศทั้งสองประธานาธิบดีก็มีนโยบายชัดเจนในการกระตุ้นอยู่แล้วเพราะว่าการเข้ามาเป็นประธานาธิบดีไม่ว่าใครจะเข้ามาสิ่งแรกที่ต้องทำคือกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าในส่วนของโอบามาเขาจะ เน้นในส่วนของรากหญ้าครับเน้นของ ประชาชนที่ มีเงินจำนวนน้อยนะครับแต่ว่าในส่วนของรอมนี่จะเน้นภาคธุรกิจอันนี้ก็เป็นจุดแตกต่างระหว่างรอมนี่กับของโอบามาเพราะรอมนี่บอกว่าถ้า ช่วยภาคธุรกิจเนี่ย สุดท้ายคนที่แบบรากหญ้าก็จะได้ ผลอานิสงส์จากตรงนี้ประกอบกับในส่วนของเรื่อง healthcare system ระบบ สุขภาพรักษาสุขภาพอนามัยของทั้งสองประธานาธิบดีแคนดิเดตเนี่ยก็มีความแตกต่างกันของโอบามาก็จะคง นโยบายเดิมที่จะใช้ มาตรการในการดูแลเรื่องสุขอนามัยโดยใช้งบประมาณจำนวนมากแต่ในส่วนของรอมนี่เนี่ยก็จะเข้ามาก็จะมีการ ทบทวนใหม่หมดเลยนะครับการที่จะให้งบประมาณไปช่วยเหลือผู้ที่มีเงินอยู่แล้วนะครับก็จะให้น้อยลงนะครับหรือว่า จะมีปัญหาในการปฏิบัติพอสมควรนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดแตกต่างระหว่าง2แคนดิเดตประธานาธิบดี ก็ตอนนี้คะแนนสูสีกันก่อนหน้านี้โอบามานำมากแต่หลังจากที่โอบามาอาจจะเพลี่ยงพล้ำด้านการไป โต้วาทีก็ทำให้ตอนนี้คะแนนสูสีกันมากแต่ว่าก็ถ้าถามว่าดีสำหรับเศรษฐกิจไทยดีสำหรับเศรษฐกิจโลกเนี่ยทางผมก็คิดว่า ทางโอบามาก็น่าจะเป็นประธานาธิบดีที่มีนโยบายเอื้อต่อการ สร้างพันธมิตรการค้าสร้างพันธมิตรการลงทุนมากกว่าของรอมนี่แต่ก็สุดแล้วแต่เพราะว่าการที่นักการเมืองมาพูดแรงๆในช่วงเลือกตั้งอาจจะไม่สามารถปฏิบัติได้จริงในทางปฏิบัติเพราะว่าเป็นการหาเสียงเพื่อเอาใจคนอเมริกาที่มีหัวรุนแรงเฉยๆ